คดีพลิก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวโรนัลโดอย่างเป็นทางการ เหล่าสาวกของปีศาจแดงถือว่าได้เฮกันแบบทั่วหน้านะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ยังเป็นกังวลอยู่แท้ๆ ว่าโรนัลโดนั้นจะย้ายซบคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะว่ากระแสข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยมันเชื่อมโยงโรนัลโดกับแมนซิตี้อย่างหนัก ซึ่งมันก็ทำให้แฟนๆของผีแดงเนี่ยใจหายกันทั่วหน้าเลยทีเดียวแต่ล่าสุดนะครับแมนยูที่ไม่ได้มีข่าวกับโรนัลโดเลยในช่วงที่ผ่านมา กลับประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการ ว่าพวกเขานั้นได้บรรลุข้อตกลงกับยูเวนตุสเรียบร้อย ในการคว้าตัวโรนัลโดกลับมาอยู่โรงละครแห่งความฝันอีกครั้ง โดยตอนนี้นะครับเหลือแค่ขั้นตอนการตรวจร่างกายทำวีซ่าและตกลงสัญญาส่วนตัวเท่านั้นโหแมนยูนี่สุดจริง แอบซุ่มเงียบๆแต่ฟาดเรียบนะครับโอ้โห คือก่อนหน้านี้ที่โรนัลโดมีข่าวกับแมนซิตี้เนี่ยผมก็ใจหายกับแฟนผีเหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่าโรนัลโดเนี่ยย้ายไปแมนซิจริง ความรักและความศรัทธาในตัวของโรนัลโดที่เหล่าสาวกผีแดงมีให้เนี่ยจะถูกทำลายลงทันที ซึ่งผมก็คิดว่าโรนัลโดไม่น่าจะทำแบบนั้นได้ลงคอนะ และในที่สุดเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าความเป็นผีในตัวของโรนัลโดนั้นยังเข้มข้นอยู่เสมอโดยโรนัลโดนะครับทำได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูจากการลงเล่น สองร้อยเก้าสิบสอง นัด ในสีเสื้อของปีศาจแดง ระหว่างปี สองพันสาม ถึง สองพันเก้า และประสบความสำเร็จอย่างมากมายด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ สอง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ หนึ่ง สมัย เอาละครับ ตำนานของปีศาจแดง manchester united ได้หวนกลับคืนถิ่นแล้ว งานนี้รับรองมันแน่นอนครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการที่โรนัลโดกลับมาเล่นให้กับแมนยูก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนแฟนๆของผีแดงนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะตำนานของพวกคุณได้กลับมาแล้ว ถ้าเกิดว่าดีใจแล้วแล้วก็ผมขอคนละไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า